ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ພົບກັບຊ່ອງບ່າວຄຳພາທ່ຽວ Channel ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ວິດີໂອຄລິບນີ້ກໍບິນໂດຣນຢູ່ທີ່ເມືອງວັງວຽງ ແຂວງວຽງຈັນທຸກຄົນ ປັດຈຸບັນນີ້ວັງວຽງກໍມີນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາກຫຼາຍເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄົນໄທເນາະ ຄົນລາວ ຄົນເກົາຫຼີ ຍີ່ປຸ່ນ ຫຼືວ່າຄົນທາງຢູໂຣບ ເພິ່ນກໍມາທ່ຽວປະເທດລາວຫຼາຍທຸກຄົນ ປັດຈຸບັນນີ້ວັງວຽງກໍເຕີບໂຕພໍສົມຄວນເນາະ ແຕ່ວ່າເນື້ອໃນຂອງວິດີໂອໃນປັດຈຸບັນນີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາຖ່າຍວັງວຽງອ່າໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງເຂດບ້ານໂພນໄຊເນາະ ເຂດໂພນສີນວນ ໂພນທັນ ແລ້ວກໍໂຮງໝໍ ຮ້ອຍສາມ ທຸກຄົນ ຕິດຕາມນຳກັນເນາະວ່າໂຮງໝໍ ຮ້ອຍສາມ ໃນປັດຈຸບັນນີ້ ແລ້ວກໍເສັ້ນທາງລະຫວ່າງໂພນໄຊໄປຫາໂພນທັນເນາະ ໂຮງຮຽນເສດຖາຕ່າງໆນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດໃນປີ ສອງພັນຊາວສີ່ ໃນຊ່ວງເດືອນເມສານີ້ເນາະ ດຽວບ່າວຄຳພາໄປເບິ່ງທຸກຄົນ ໄປແລ້ວພົບກັນ ຕອນນີ້ເດີນທາງໄປນຳກັນທຸກຄົນ ໄປ
ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ພົບກັບຊ່ອງ ບ່າວຄຳພາທ່ຽວ Channel ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ບ່າວຄຳກໍຢູ່ຕໍ່ໜ້າຫ້ອງວ່າການລັດຖະບານທຸກຄົນເນາະ ຫ້ອງວ່າການນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຫຼົງໆລືມໆຊ່ວງນີ້ ໂອ້ ໃຫຍ່ໂຕມະໂຫฬານທຸກຄົນເນາະ ໂອໂຖງເດ້ ເອີ ຄລິບນີ້ບ່າວຄຳຈະພາທຸກຄົນມາເລາະສຳຫຼວດ ອ່າ ເສັ້ນທາງໂຕໂພນສີນວນນະທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກໍຕັດໄປທາງ ອ່າ ທາງຕັດໃໝ່ເນາະ ເມືອງແທງ ແລ້ວກໍຊິໄປທາງໂຮງໝໍ ຮ້ອຍສາມ ເນາະ ມາເບິ່ງນຳກັນວ່າ ປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ສະພາບ ອ່າ ເສັ້ນທາງຫຼືວ່າຕຶກອາຄານຢູ່ບໍລິເວນແຄມທາງນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ຕຶກນີ້ກໍເປັນຕຶກ ອ່າ ເຂົາຮ້ອງວ່າອີຫຍັງ ບ່ອນພັກຂອງນັກສະແດງກາຍະສິນເກົ່າບໍ່ເນາະ ບ່າວຄຳກໍບໍ່ຈື່ ແຕ່ເພິ່ນທຸບແລ້ວເນາະ ເປັນອາຄານຄ້າຍໆຢູ່ແຄມຂອງທຸກຄົນ ໂມເດວດຽວກັນເນາະ ອາຄານຢູ່ທາງຮ້ານຕຳມົ້ວຫັ້ນແຫຼະ ປັດຈຸບັນຍັງບໍ່ທຸບຕົວນັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ທຸບແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ເຂດສີ່ແຍກໄຟແດງ ອ່າ ໂພນໄຊທຸກຄົນເນາະ ລ້ຽວຊ້າຍຈະໄປສູ່ສະຖານທູດຫວຽດນາມເນາະ ໄປຊື່ໄປສູ່ສີສັງວອນ ລ້ຽວຂວານີ້ກໍໄປສູ່ ອ່າ ໂພນສີນວນນະ ອ່າ ດຽວບ່າວຄຳພາໄປສຳຫຼວດເນາະ ສະພາບ ອ່າ ເຂດໂພນສີນວນນຳກັນ ແຕ່ກີ້ທາງເສັ້ນນີ້ບໍ່ມີເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ເນາະ ຫາກໍມີໄດ້ປະມານຊາວປີນີ້ແຫຼະ ແຕ່ກີ້ມັນເປັນທົ່ງນາເນາະ ໂພນສີນວນນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍເລີຍຮ້ອງກັນວ່າທາງຕັດໃໝ່ໂພນສີນວນເນາະ ເອີ ນີ້ກໍມີຮ້ານກາເຟ ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງໃຊ້ໄຟຟ້າເນາະ ເຂດນີ້ແມ່ນເກົາຫຼີນີ້ຫຼາຍແຮງທຸກຄົນ ອືມ ຕອນນີ້ເວລາປະມານເທົ່າໃດ ຫ້າໂມງສາມສິບເອັດນາທີເນາະ เป็นช่วงของเดือนสี่ทุกคนเนาะหลังจากไปถ่ายคลิปโตอ่าลิงซันบ้านเกิดอีหยังมาเนาะเราก็มาต่อคลิปนี้ ปล่อยเป็น อี พี อี พี เป็นย่านเป็นย่านไปทุกคนอ่าโพธิ์ศรีนวลก็เป็นเขตหนึ่งที่เจริญหลายเด้เนาะเขตชุมชนคนเกาหลีเนี่ยอาศัยอยู่หลายเนาะนี่ถนนดงปลายนาเนาะเลี้ยวซ้ายนี่ไปศรีสังวรเราก็จะเลี้ยวซ้าย เขตนี้บ่อนอยู่บ่อนกินบ่อนเช่านี่ส่วนหลายจะเป็นคนเกาหลีนะทุกคน บรรยากาศนี่บอกไว้เลยว่า ตึกอาคารแน่นๆทุกคนเขตนี้อ่าอ่ะเราจะเลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวซ้ายมาทางสถานกงสุลไทยนะทุกคนกำซ้ายในกงสุลไทยในกำซ้ายนี่อ่าเป็นบ่อนต่อวีซ่าของชาวต่างชาติหรืออิหยังที่ว่าพำนักอยู่เนาะที่จะเข้าประเทศไทยบ่ก็ต้องมาขอวีซ่าอยู่นี่เนาะบางประเทศเด้เนาะบางประเทศก็บ่ได้ใช้วีซ่าเนาะฉะนั้นผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องวีซ่าเนี่ยต้องได้มานี่ทุกคนที่จะไปประเทศไทยนะจะมีศูนย์ความงามมีกอกกอกมากเนาะมีโอ้หลายอันหลายแนวนี่กอกกอกเมกามาร์ทตัวนี้กำขวานี่ก็ตึกอ่า เอ็น เอ็น Building เนาะตึกของ <laughs> แต่กี้เป็นบริษัทอาเซียนเช่าสินเชื่อทุกคนนะเพิ่นเช่าอยู่นี่แต่ปัจจุบันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดแล้วเนาะ call center หั้นแหละไปเนาะเออโทรยืมเงินให้ยืมเงินจั่งซั้นจั่งซี้เนาะบ่าวคำบ่ปานใดทุกคนกับซ้ายนี่ก็อาคารเวียงวังทาวเวอร์เนาะอืมนี่ก็เป็นโรงแรม Luxury เนาะเมืองแทงเวียนเทียนเป็นเครือของบริษัทเวียดนามทุกคนเออก็เป็นโรงแรมหนึ่งที่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นห้าดาวเนาะในเวียงจันทน์ก็มีประมาณหกเจ็ดบ่อนบ่ห้าดาวในเวียงจันทน์เนาะหรือว่าประมาณสิบบ่อนนี่แหละบ่าวคำก็บ่รู้ละเอียดเนาะแต่ว่าตัวนี้แม่นห้าดาวแน่นอนทุกคนเมืองแทงเวียนเทียน Luxury Hotel เนาะเขตนี้ก็จะเป็นเส้นที่จะตัดไปเขาฮ้องว่าจั่งใดเนาะสามแยกอ่าทางไปโรงเรียนเศรษฐาเนาะเออโรงเรียนโรงเรียนมัธยมเศรษฐาถ้าเลี้ยวซ้ายทุกคนนะเลี้ยวซ้ายนี่จะไปเขาจะฮ้องว่าศรีสังวรเนาะไปห้องการปกสเมืองไชเศรษฐาประมาณนี้คนเกาหลีอยู่หลายทุกคนเขตนี้แล้วก็เป็นบ้านเรือนคนต่างประเทศเนาะเขาจะมาเช่าอยู่พวกประเภทห้องการต่างๆเนาะเพิ่นก็สิมีบ้านมีเรือนอยู่นี่ ເຮືອນກໍໃຫຍ່โตมโหฬารทุกคน นี่กำลังสร้างเต็มเนาะอยู่นี่ เออสร้างตึกอาคาร ตลอดตามสายทางนี่แหละ ตัวหนังสือเกาหลียังเต็มอยู่เนาะ มีร้านหม่าล่าหม่าเอยร้าน อ่าบาร์บีคิวต่างๆ แล้วก็ขวดก็แม่นหลิมปิงเนาะอืมเป็นร้าน เครือของประเทศไทยบ่ทุกคนเนาะขายเกี่ยวกับเครื่องต่างๆ เครื่องใช้ของสอยเนาะ เออ ถือว่าเครื่องคัดเกรดว่าซั่นซะเนาะเออหลิมปิงเนี่ย เครื่องราคาสูงนิดนึงแต่ก็ตามเกรดคุณภาพสินค้าหั้นแหละ ตอนนี้ก็ฮอดสามแยกแล้วทุกคนเนาะกำซ้ายนี่จะไปสู่ ศรีสังวรคือบ่าวคำเว้าหั้นแหละอ่าส่วนกำขวานี่จะไปสู่ อ่า โรงเรียนเศรษฐาเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำพาไปส่องเบิ่งเด้อ ไปจอบเบิ่งเนาะเป็นจั่งใด โรงเรียนเศรษฐาในปัจจุบันนี้ มันเป็นอัดประตูแล้วบ่เนาะโรงเรียนเศรษฐานี่ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งจักบาทหนึ่งก่อน เลี้ยวขวานี่ก็ไปทางโพนทันเลยทุกคนเนาะรัตนะเนาะแยกรัตนะ แต่เลี้ยวซ้ายนี่โรงเรียน มัธยมสมบูรณ์ไชเศรษฐา โอ้ยังเปิดอยู่ ส่องเบิ่งดูเนาะ โอ้กุกหูกวกนี่มันหลายทุกคน ครั้งแรกได้บ่คำมาก็ได้เนาะโรงเรียนเศรษฐาเนี่ย กว้างขวางโอโถงดีเนาะ โรงเรียนเก่าของไผหลายคนทุกคนตัวนี้ นี่ตึกอาคารนะ อืม กว้างขวางเนาะ ตึกสองสามชั้น มี ฟูดคอร์ทหยังต่างๆทุกคน มีเดินเล่นกีฬาเนาะ ถือเป็นโรงเรียนที่ว่า สร้างตั้งโดนแล้วเดะเนาะ ได้ยินชื่อเสียงมาโดนแล้วโรงเรียนตัวนี้ อืม มีบ่อนเล่นบาสหยังพร้อมทุกคนบ่รู้ว่ารถลงนี่ได้บ่ ได้บ่ได้กระโดดซะเนาะอะเป็นหยังก็คือลงนี่วะ เนี่ย ป้ายจราจร เรียนรู้วิธีสอบเสังเนาะอืม โรงเรียนเศรษฐาในปัจจุบันนี้ ไผมีลูกมีหลานและไผเคยได้เรียนอยู่นี่เนาะฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe เนาะช่องบ่าวคำ กำลังใจทางบ่าวคำได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆเรื่อยๆทุกคนเออ เอาเดี๋ยวพาขึ้น ทางนี้ต่อบัดนี้ ขึ้นนี้ก็สิง่ายก่อน <coughs> เข้าฮ่อมหนึ่งซอดฮ่อมหนึ่งทุกคนโรงเรียนเศรษฐานะเนาะนี่เลยเศรษฐา Secondary School เนาะ Secondary School อ่าจะออกเสียงถูกเสียงผิดทุกคนขอโทษขออภัยด้วยถ้าผู้ใดมันอ่าถ้าผู้ใดมันออกอันถ้า <laughs> บ่าวคำออกเสียงตัวใดบ่ละเอียดหั้นนะโอ้ยเนาะคือว่าลิ้นพันกันช่วงนี้ มีร้านนวดต่างๆเนาะบ่อนอ่าชุมชนว่าซั่นเนาะเขตชุมชนเด้บ้านเรือนหลังใหญ่หลายเด้เนาะเขตนี้นี่แหละเขาฮ้องว่าเขตเศรษฐาทุกคน อันนี้บ้านสะพังหมึกคือบ่เนาะสะพังสะพังหยังบุนี่สะพังหม้อทุกคนเออบ้านสะพังหม้อเมืองไชเศรษฐาเนาะนครหลวงเวียงจันทน์เขตนี้ก็สิเป็นบ้านของเอ่อคนละคนต่างประเทศไปเฮ็ดเวียกอยู่ลาวเนาะเป็นส่วนใหญ่เออประเภทเอ่อ เอ็น จี โอ หยังต่างๆหั้นแหละอืมก็หลายหลายคนทุกคนเนาะที่เช่าอยู่เขตนี้ เขตไชเศรษฐาเขตสะพังหม้อเขต ร้อยสาม โพนทันนี่แม่นคนต่างประเทศอยู่หลายคือบ่คำว่าหั้นแหละเนาะส่วนหลายจะเป็นคนทางเอ่อยุโรปอเมริกาอังอังกฤษพู้นแหละเนาะคนจีนเขาบ่อยู่เขตนี้ทุกคนเขาจะอยู่เขตอ่าอ่าซังเจียงเนาะดงนาโศกเขตหนองด้วงซี้นะเนาะคนเวียดก็อยู่เขตดงพะลานกับอ่าศรีสังวรนาไซเนาะคนลาวแหละอยู่สะเนาะทุกคนอืมนี่ก็แม่นทริกเล็กๆเนาะอ่าทริกน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้เนาะนี่เลี้ยวขวามาอ่าเขาจะฮ้องว่าหยังน้ำประปาโพนทันเนาะทุกคนเขตนี้เออบ่อนไหนเป็นโพนนี่แม่นน้ำประปาเบิดเนาะโพนต้องโพนทันโพนเค็งเป็นโพนแล้วแม่นมีมีสตูโดน้ำแล้วนะเนาะเนื่องจากเฮ็ดท่อส่งน้ำอิหยังมันก็ง่ายทุกคนอืมสตูโดน้ำไปซื้อนี่แม่นโรงเรียนรัตนะเนาะไปทางสามแยกโคสโก้พู้นแหละไปทางเขาเจ้าฮ้องว่าอิหยังศาลาแดงเนาะดงพะลานเนาะเลี้ยวซ้ายนี่ไปทางโรงหมอ ร้อยสาม ก่อนสิฮอดโรงหมอ ร้อยสาม บ่แม่นง่ายทุกคนพาเวิร์นก่อนเนาะ <laughs> เวิร์นนาไซเวิร์นหยังพู้นแหละเนาะโพนไซพู้นแหละสะพังหม้อเออมาฮอดพี้บัดนี้เอ้าเขต ร้อยสาม เลยทุกคนเด้อตัวนี้ถ่ายมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะฝรั่งอเมริกาอังกฤษแคนาดาหยังต่างๆญี่ปุ่นก็มีคนลาวอยู่นะหากฝรั่งก็เอื้อยเอื้อยอ้ายเพิ่นก็มาให้ซอกพี่น้องก็เห็น สองสาม คนแล้วเนาะซอกอยู่อั่น บ้านบุงพร้าวบ้านเกินซี้นะเนาะซอกอยู่ดงโดกซี้นะ เพิ่นว่าเพิ่นจากไปอยู่ต่างประเทศนี่ได้ สามสี่สิบ ปีแล้วบ่ได้ข่าวได้ข่าวบ่ได้ติดต่อหาบ่ได้มาพบปะพ้อก็เลยฝากบ่าวคำตามหาให้เนาะ ก็เรียบร้อยทุกคนเนาะแต่ก็บ่ได้ถ่ายหยังลงดอกเพราะว่า เพราะว่าอั่นเราไปฮอดจุดหมายแล้วก็เออลบหยังนำเพิ่นแล้วก็ติดต่อเอาเบอร์หยังให้เพิ่นเนาะแล้วก็แล้ว มันเป็น private หั้นนะเนาะทุกคนอืม โอ้รถหลายทุกคนเขต ร้อยสาม เนาะตอนนี้เวลาประมาณหก หกโมงยังยี่สิบนาทีรถหลายรถหลาย รถติดยาวเหยียดเลยนี่เนาะ เขต ร้อยสามนะ เขาจะฮ้องบ้านหยังบ่อันนี้ ธงพานทองบ่ สะพานทองเหนือทุกคน เพิ่นเขียนใส่นี่เนาะกำขวาสะพานทองเหนือ กำซ้ายนี่แม่นใต้บ่ก็บ่จัก คือสิแม่นเหนือคือกันเนาะเขตนี้เนาะอ่า เนี่ย บรรยากาศ รถติดอีหลีทุกคนเขตนี้ เดี๋ยวเราแวะซื้อเครื่องนิดนึงก่อนเนาะซื้อไปต้อนนั่นพี่น้องเพิ่นอยู่โรงหมอ ได้กายมาก็เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งหน่อยหนึ่ง อืม โรงหมอ ร้อยสามเนาะชั้นแปดชั้นแปดชั้นเก้า เดี๋ยว ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะวิวเวียงจันทน์จากโรงหมอ ร้อยสามจะเป็นจั่งใดเนาะวิวมุมวิวมุมสูง ตอนนี้ก็ แวะซื้อเครื่องก่อนจึงว่ากันเรื่องอื่น ซื้อเครื่องซะก่อน อืมเอา อย่าลืมล็อกคอเก็บกระแจเก็บหมวกกันน็อกดีๆเนาะ เพิ่นประกาศเป้งๆอยู่นี่ เจมาร์ท ในปัจจุบัน เพิ่นเขียนว่าเจมาร์ทซุปเปอร์สโตนทุกคนเนาะ ร้านค้าของแท้ว่าซั่นเด้อ ซุปเปอร์สโตนมีหลากหลาย อ่ะเดี๋ยวเราเลาะก่อนทุกคนเนาะ บ่ได้ถ่ายรูปถ่ายหยังเราเข้าไปทางในนะ ไป อ้าวหลังจากซื้อเครื่องแล้วก็เดินทางต่อทุกคน จั่งใดก็ได้เนาะให้ อั่น ฮอดโรงหมอ ร้อยสามเนาะอ่า เขตนี้นี่ก็ เป็นเขตตลาด ร้อยสามแล้วทุกคนอ่า กำขวาก็แม่นอ่า อพาร์ตเมนต์เนาะดาริวัน กำซ้ายก็เป็นตลาด ร้อยสาม อพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆทุกคนเนาะ ประมาณ สิบ ชั้นพุ่นแหละ อือ ความสูงความใหญ่ เนี่ยมีร้านเค้กร้านหยังเนาะ ร้านเค้กแสงตะวัน วาย เค เจ ร้านจืนขาไก่นี่ก็โอ้ ขยายไวเนาะ กับร้านกะแล่มมีเซียนี่เนาะ เปิดทุกหย่อมหญ้าทุกคนเลย ถือว่าเป็นกะแล่มราคาถูกเนาะ เจ็ดพันกีบ ประมาณ สิบ บาทเนาะ หรือว่าประมาณ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์เนาะ สามสิบ เซนต์บ่ นะ โรงหมอละอะไร ตลาด ร้อยสาม ปัจจุบันเนาะ ว่าโรงหมอ ร้อยสาม เนาะ ว่าผิดทุกคน ขอโทษขออภัย ทางในพุ่นแหละเนาะ ก็กว้างอยู่ ก็สิเหลือโครง โครงเก่าเข้าเดิมหน่อยหนึ่งเนาะ อืม กำซ้ายเป็นโรงหมอ ร้อยสาม ทุกคนเด้อเนาะ กำซ้ายเนี่ย เป็นตึกโรงหมอเนาะ อืม นี่ก็ได้ ประมาณ สิบ ชั้นบ่ จะเป็นโรงหมอตะกี้มันเป็นแถวเดียวทุกคนเนาะ เป็นแถวแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถว เป็นโรงหมอชั้นเดียวสองชั้นเนาะ อ่า ปัจจุบันนี้ก็เป็นตึกใหญ่ตามทุกคนเห็นนี่แหละ มีตึกบริหารแล้วก็ตึกนอน ตึกนี้น่าจะเป็นตึกของตึกพิเศษทุกคน อ่า ส่วนโตกับนี่มันจะเป็นตึกของบุคคลทั่วไปเนาะ ของพนักงานของประชาชนซี้นะ สามารถเข้ามานำใช้ได้นะทุกคน เนี่ยเพิ่นเขียนใส่โรงหมอศูนย์กลาง ร้อยสาม กองทัพเนาะ ประชาชนลาว Lao People Army หนึ่งร้อยสาม Center Hospital นะเพิ่นเขียนใส่ เออ เอ้ทางหน้าก็มีโรงหมอลาวเวียดเนาะ มีร้านขายติ่มซำ ร้าน อ่า ขายซาลาเปา ขายแนวอยู่แนวกินครบชุดทุกคนอยู่นี่นะ ครบเซตเนาะ ร้านขายต่างๆนะ ส่ำตลาดน้อยพุ่นเด้อนี่ทางหน้านี่ มีฮอดบิ๊กซีพุ่นเลยตัวนี้ บิ๊กซี เดี๋ยวขี่กายนิดนึงทุกคนจะเข้าไปโรงหมอเนาะ เดี๋ยวสิบ่ได้เวิร์น ย้านนาทีมันสิบ่ได้หั้นนะเนาะความหมาย <laughs> โอ้ยยังมีอารมณ์มาห่วยด้วยนี่ มีตู้ เอ ที เอ็ม ครบทุกคนอยู่นี่ มีบัตรอีหยัง Mastercard Visa หยังก็มากดได้เนาะ ผู้ใดมีเงินหลายนะ บ่าวคำมีน้อยนี่กดเทื่อเดียวพอเนาะ แล้วก็ค่อยใช้เอา เดี๋ยวสิบ่มีอั่นเงินใช้น้ำมันไปถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งต่อเนาะ ช่วงนี้ร่อยหรอทุกคน เอฟ ซี ก็บ่แน่นหนาปานใดช่วงนี้ อ่า ร่อยหรอร่อยหรอ กำซ้ายนี่ไปพ้นไปพ้นปะเป้าทุกคนเด้อเนาะ กำซ้ายนี่เนาะ อืม กำขวานี่ไป อิหยังโรงเรียนสภาวิชาบ่ตัวนี้เนาะ สภาวิชา เนี่ยเพิ่นเขียนใส่ว่า เขียนใส่ว่าหยังบุเนี่ยเนาะ โรงเรียนเทคนิคสภาวิชาเนาะ Polytechnic College เนาะว่าซั่นเด้ College College อืมอ่ะไปซื้อแม่นตึกไฟฟ้าลาวทุกคนเนาะซุปเปอร์หลวงธงกลาง แล้วก็คันถ้าเลี้ยวขวานี่จะไปสู่อ่าคูเวียงเนาะถ้าเลี้ยวซ้ายนี่จะไปสู่อ่าเขตดอนนกขุ่มประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาย่างเบิ่งโรงหมอนิดนึงทุกคนเนาะถ่ายหลายบ่ได้ดอกมันเป็นที่สถานที่ราชการแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะหลังจากเราฝากรถจักรแล้วทุกคนอ่าก็สิย่างออกมาทางด้านในเนาะย่างออกมาจากคอกรถจักรว่าซั่นซะตึกเก่าเป็นแบบนี้ทุกคนเนาะแบบกำขวามือเลยแหละตึกเก่านะเป็นตึกห้องกวดพยาธิห้องนอนพักผ่อนคนเจ็บเนาะปัจจุบันนี้เพิ่นก็อ่าเปลี่ยนเป็นอ่าตึกใหญ่ทุกคนอ่าเนี่ยบรรยากาศก็โอเคเนาะมีต้นบักม่วงอืมบักม่วงกระสอบบักม่วงยัดเข้าได้นี่นะต้นไม้ดูสินะไม้ดูไม้ติ้วเนาะตามทุกคนได้เห็นเลยละเขาจะไปตึกใหญ่พุ่นเนาะทางในก็บ่ถ่ายเด้อทุกคนเนื่องจากอ่าเป็นสถานที่ราชการเนาะเราอาจจะปิ้นกล้องออกไปทางวิวนอกต่างๆว่าซั่นซะเนี่ยบรรยากาศนี่ตึกเก่านี่ทุกคนเนาะกำขวากำซ้ายให้ทุกคนเห็นเนี่ยตึกเก่าเพิ่นเดี๋ยวเซตกล้องก็คือบ่แจ้งปานใดเนาะนี่กกบักพร้าวหยังก็มีดั้งเดิมเนาะ original ตะกี้เราก็มากวดอิหยังต่างๆก็อยู่นี่ทุกคนมันเป็นบ่อนกวดพยาธิบ่อนกวดอ่าอิหยังต่างๆเนาะกวดร่างกายเช็ก health ว่าซั่นซะเดินกว้างทุกคนย่างออกกำลังกายสบายแล้วอยู่นี่กว้างขวางมีบ่อนนั่งเล่นท่าแขกท่าคนท่าพี่น้องต่างๆนี่ประตูทางเข้าเนาะเนี่ยตึกเก่าก็ยังมีอยู่ปะปนกันไปทุกคนอืมปะปนกันไปเนาะตึกปิ่นปัวเก้าชั้นหลังหนึ่งหลังสองหลังที่หนึ่งแม่นสามสิบเมตรหลังที่สองแม่นสองร้อยห้าสิบเมตรอื ນີ້ຜູ້ໃດເຈັບຜູ້ໃດໄຂ້ເນາະ ຄູບາກໍຍັງບໍ່ລອດທຸກຄົນ ຍັງໄດ້ມານັ່ງຖ້າພີ່ນ້ອງມາ ຖ້າພາໝູ່ພາຄູ່ມາປິ່ນມາປົວເນາະ ນີ້ນີ້ກໍເຈັບແຂນນີ້ຕູ້ນີ້ ກົກໄມ້ດູ່ທຸກຄົນຂ້າງໜ້າ ສະຖານທີ່ກວດ ຈອດລົດທົ່ວໄປວ່າຊັ້ນເດ້ ອືມ ນີ້ຕຶກເພິ່ນທຸກຄົນເນາະ ຕຶກປິ່ນປົວ ຊັ້ນໜຶ່ງວ່າຊັ້ນເດ້ ອືມ ອ່ະ ດຽວພາທຸກຄົນ ອ່າ ຂຶ້ນໄປທາງເທິງເນາະ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຫຍັງທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງດອກ ຖ່າຍໄດ້ທາງໜ້ານີ້ແຫຼະ ທາງໃນອາດຈະຜິດກົດເນາະ ຜິດກົດລະບຽບ ຢູ່ໃສກໍບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍທຸກຄົນ ຢູ່ໄທຢູ່ລາວກໍບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນບ່ອນທີ່ຈະມາ ອ່າ ຣີວິວກະດັກກະດໍຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ອ່ະ ຂຶ້ນໄປຊັ້ນເທິງນຳກັນ ໄປ ນີ້ເຂົ້າມາໃນລິບທຸກຄົນເນາະ ກໍຊິມືດໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ທີ່ຈິງໜ້າຈະມີໄຟແຈ້ງກວ່ານີ້ທຸກຄົນ ມາກາງຄືນກໍເປັນຢ້ານໆຢູ່ເດ້ເນາະ ອືມ ອ່ະ ໄປເບິ່ງວິວຊັ້ນເທິງນຳກັນເນາະ ຊັ້ນແປດວ່າຊັ້ນເດ້ ລູກພີ່ເພິ່ນນອນຢູ່ຫັ້ນເນາະ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເພິ່ນລົງດອກ ອືມ ຄົນເຈັບເນາະ ບໍ່ຍິ້ມບໍ່ແຍ້ມປານໃດເດ້ ຊື້ແນວມາຝາກເພິ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ອ່ະ ເດີນທາງຕໍ່ທຸກຄົນ ໄປ ນີ້ກໍເປັນບໍລິເວນທາງຫຼັງຕຶກທຸກຄົນເນາະ ຫຼັງຕຶກໂຮງໝໍຮ້ອຍສາມ ກໍເປັນບ່ອນ ອ່າ ທີ່ພັກເນາະ ທີ່ພັກຕ່າງໆ ເຫັນວິວເນາະ ຈາກຊັ້ນແປດ ມີທີ່ພັກຂອງແພດພະນັກງານຢູ່ນີ້ເນາະ ນີ້ວຽງຈັນໃນຍາມນີ້ເນາະ ຊ່ວງຊິຮອດປີໃໝ່ລາວນີ້ພິລຶກເນາະ ເລື່ອງຂອງໝອກຄວັນເມກຄວັນນີ້ ໂອ້ຍ ເຕັມອາຍະທຸກຄົນ ລົມຮ້ອນເນາະ ນີ້ກໍຕຶກຂອງບຶງທາດຫຼວງເນາະ ຕຶກຕົວນີ້ ເກືອບບໍ່ເຫັນເນາະ ຄວາມວ່າຄວັນຫຼາຍ ເມກໝອກຄວັນຫຼາຍ ແຕ່ໂຮງໝໍມືດໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນເນາະ ອາດຈະເຊັນເຊີໄຟຍັງບໍ່ໄຕ້ເທື່ອບໍ່ ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດ ອ່ະ ເດີນທາງຕໍ່ນຳກັນເຮົານະ ສ່ວນລິບຕົວນີ້ໂອເຄໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນເນາະ ເປັນລິບ ອ່າ ຫ້າມເກີນສິບຄົນ ຮັບນ້ຳໜັກໄດ້ໜຶ່ງໂຕນເນາະ ນະ ກວ້າງຂວາງດີເນາະ ໃສ່ລົດ ລົດຄົນເຈັບຂຶ້ນມາສະບາຍຕົວນີ້
ทางออกได้สองทางทุกคน อืม แต่ก็ยังวังเวงคือเก่าเนาะ ผู้ใดบ่ลึงนี่มันไห้พู้นแหล้วนี่ บ่าวคำก็สิไห้แล้วนี่เนาะ อืม ชั้นสอง ชั้นหนึ่ง โอเคเนาะ ยังบ่สนิทเทื่อจอดนะ ทางออกกำนี้เพิ่นว่า เออ ก็แจ้งดีทุกคนเนาะ ชั้นหนึ่งนี่ นี่ ด้านหลังของโรงหมอ ร้อยสาม ตึกเก่าอาคารเก่าทุกคน เดี๋ยวนี้เนาะ บ่อนกวดบ่อนหยังเป็นตึกน้อยซี้เนาะ สมัยแต่กี้เนาะ อ่ะ เดินทางต่อเรา คอยถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน นี่ก็เป็นห้องขายเครื่องมินิมาร์ททั่วไป มีหมอนมีผ้าห่ม ผู้ใดมาเยี่ยมคนเจ็บนี่ก็ คันบ่ อั่น บ่ทันได้เอาหยังมาก็มาซื้อนี่ได้ทุกคน เสื้อเสื้อก็มีเนาะ ร้านค้าอยู่โรงหมอร้อยสาม มีทางรถขึ้นรถลง วิวก็ตามทุกคนเห็นเนาะ ขึ้นไปก็บ่เห็นหยังดอก มันเป็นวิวจั่งใด ควันหั้นนะเนาะ หมอกควัน เมฆหมอก ครูบายังบ่รอดแล้วนะนี่ ยังได้มาเยี่ยมกันนี่ คนธรรมดาเนี่ยบ่เหลือทุกคน พยาธิบาดเหยาเนาะ บ่มีผู้ใดอยากเป็นดอกเนาะ แต่ว่ามัน เออ หลีกเลี่ยงบ่ได้ ยามแลงทุกคนเนาะ ยามแลงค่ำลงน้ำสั่น เวลาหกโมงครึ่งตอนนี้เนาะ หมอสิครึ่งแล้วแหละ นี่โรงหมอก็ได้ ตึกหนึ่งทุกคนตอนนี้ ตึกหนึ่งเนาะ ร้อยสาม ป้ายก็จะบ่เห็นปานใดเนาะ ตึกหนึ่ง ตึกสองอยู่พู้นเนาะ มีหลายตึก อ่ะ เดี๋ยวเราขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนทุกคน อืม ก็มาถ่ายรีวิวนิดนึงทุกคนได้เบิ่งเนาะ อ้ายเพิ่นก็มีปัญหาเรื่องลำไส้เนาะ เป็นตุ่มในลำไส้ ต้องได้เอาเชื้อไปกวดไปหยังเนาะว่าเป็นอิหยัง เป็นญ้อนอั่นเส้นเลือดบ่หรือเป็นญ้อนอิหยังก็บ่รู้เทื่อ กำลังเจาะเชื้อไปปลูกไปวิจัยเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแพทย์เนาะ เราก็บ่รู้ละเอียดว่าซั่นซะ แต่โดยรวมนี่บ่อนจอดรถนี่สะดวกสบายกว่ามโหสถทุกคนเด้อ ร้อยสามนะ เนาะ บ่อนจอดรถสบาย กว้างขวาง มีร่มมีเงาต้นหมอกต้นไม้เนาะ อ่า โอเคเลย เนี่ยมีบ่อนนั่งเล่นมีพาร์คมีหยังเนาะ ใช้ได้เนาะ ได้การทุกคน
ອ່ະ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ແລ້ວຄລິບນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນເນາະ ພໍ້ກັນ ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈທາງບ່າວຄຳເນາະ ຫຼືວ່າສາມາດກົດປຸ່ມ Super Thanks ເນາະ ເພື່ອສະໜັບສະໜູນການເດີນທາງໃຫ້ແກ່ບ່າວຄຳເນາະ ໄດ້ມີຄ່ານ້ຳມູກນ້ຳມັນເດີນທາງໄປຖ່າຍຄລິບແຕ່ລະບ່ອນທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ ຫຼືວ່າໃຫ້ໄປຕາມຫາພີ່ນ້ອງບໍ່ບັດນີ້ກໍບອກໄດ້ທຸກຄົນ ບາງເທື່ອມີໂອກາດກໍຊິໄດ້ໄປເນາະ ອືມ ເພາະບາງເທື່ອຄືບ່າວຄຳເວົ້າຫັ້ນແຫຼະວ່າ ໂອ້ ຈາກບ້ານໜອງບອນມາຊາວປີແລ້ວເນາະ ຫ້າສິບປີແລ້ວຊີ້ນະ ຕາມຫາຜູ້ຊື່ນັ້ນຊື່ນີ້ໃຫ້ແດ່ ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ อั่ນ ຫາກັນດົນແລ້ວຊີ້ນະເນາະ ອືມ ຄັນມີໂອກາດບ່າວຄຳກໍຊິໄປຕາມຫາໃຫ້ເນາະ ອ່ະ ເດີນທາງຕໍ່ນຳກັນ บ๊ายบายທຸກຄົນ ແລ້ວພົບກັນ.